มีปัญหาวะ
บนหัวก็
เฮ้ยกล้ามันมากล้ามันมาชาร์จ
มันบิน
อุ้ยกล้ามันมากูกล้า
ตัวเดียวก็สองตัว
พี่ตัวปลอมว่า น็อก
ผมมึงยิงตายเลยเหรอวะ
ใช่มันเอาแล้ว
ไปแล้วจ้า
Rings close. Easy 30. Oscar Mike.
กล้าสาม
สวยกล้าโกงเหรอ
ก็มาดีเด็ก
มันก็รอมันกากมันไม่มีจริงอะแรงอะ
Give my shields a recharge.
เหรอ
ใช่
ถ้ามันวาร์ปได้อะมึงไม่ได้เอานึกว่าเล่นเป็น
10.
ๆแย่ละ 3-1
Rings close.
ยิงอย่างนี้
อุ้ยกล้า
เฮ้ยขอ
ใค รใช้จะจีบสเปาวะกล้าบุงมา แบบโดนยิงกูสามก่อนแล้ว
รับก่อน
โอเคดี <laughs>
ชอบอ่ะ เห็นใช่ป่ะกล้า
เห็นพี่
Inside the next ring.
ไม่ซูมอย่างนั้นยังไงอ่ะ
มันกดชิปอะ
ชิป
กดชิปแล้ว
มันได้สามขั้นเลยเหรอปกติมันแค่สองสี่
สองพัน ก็สองพันเอง
ทำไมกูเห็นมันเป็นสองสามสี่วะ
Double timing it.
ดูดิดูดิดูดิไอ้ลูกวิ่งเว้ย
ขวาล่างมีขวาล่างใกล้อะ
แต่มันโดน
Oscar Mike,
อุ้ย
I'm spotted.
โอ้โลกแล้วเด็กโลกแล้ว
เอาแล้ว กล้าสวย ล้ม
Heads up, dropping the plane.
โอ้ยเห็นแม่
เกมนี้มันเป็นเกมหอยกล้าไม่เคย
โอ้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  กล้ามันดึงอยู่
ดูกัน
สวยกล้า
Giving him the chimney. Give my shields a recharge.
กล้ามันบางไล่โอเค
เก่งมากน้อง
สวยกล้า กล้ากล้า
โอ้
เอ้ย
โห เอ็ดแม่ 3-1ครับน้องผมน้องผม
บอกแล้ว
แชมป์ครับ
บอกแล้วเกมนี้มันคือเกมหอยกล้า
ไม่ได้มาโรบะ ไปเกมกูบ้างดีกว่า
เชี่ยใกล้มึงอยู่อ่ะ
โอ้โห3,600 damage อีก400
3-6